สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆนะคะ ประจำ channel หนูเล็กรถมือ2ค่ะรถสวยคุณภาพเกรดเอทุกท่านเลยนะคะก็มาพบเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วค่ะที่นี่นะคะ บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 นะคะ เดินทางสะดวกนะคะ ใครสนใจอยากได้รถมือ 2 สภาพสวยเกรด A ไว้ใช้งานนะคะ สามารถติดต่อหาหนูเล็กได้เลยค่ะ 0933892888 เบอร์นี้นะคะ add เข้ามาหาหนูเล็กได้เลยโดยตรงนะคะสำหรับวันนี้นะคะตัวรถที่หนูเล็กจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ เป็นรถที่เข้าใหม่นะคะรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพเอาใจพี่ๆที่อยากได้รถครอบครัวนะคะ ที่ไม่ได้คันใหญ่มากกำลังพอดีสำหรับเจ้า SUV คันที่อยู่ข้างหน้าหนูเล็กคันนี้ค่ะ Honda CR-V 2.4 EL นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว ขับเคลื่อน 4 ล้อเลยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของเบนซินนะคะ ระบบเบนซินล้วนค่ะคันนี้สำหรับตัวนี้ได้เป็นปี 2021 Minor Change นะคะ ราคาเสนอขายหน้าป้ายนะคะ อยู่ที่ 859,000 บาท ตอนป้ายแดงนะคะ เสนอขายกันอยู่ที่ 1,759,000 ลดจากป้ายแดงมาเลย 50%นะพี่ๆขาได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอน เกินครึ่งด้วย เกิน 50%ด้วยนะพี่ๆ คันนี้คุ้มจริงๆนะคะสำหรับตัวรถเนี่ยเป็นรถที่เข้ามาใหม่รอการปรับสภาพ ถ้าพี่ๆจัดไฟดาวน์คันนี้จะผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ 15,000 บาท รายได้ 30,000 นะคะ เช่าซื้อคนเดียวจบ เดี๋ยวหนูเล็กให้ดูในเรื่องของตัวรถที่เข้ามาใหม่นะคะ ว่าสภาพแรกเข้าเป็นแบบไหนนะ คันนี้นะคะรับเข้ามาสดๆร้อนๆยังไม่ได้ล้างด้วยค่ะหนูเล็กเอามารีวิวให้พี่ๆได้ชมก่อนเลย ไฟด้านหน้านะคะ เป็นตัว minor change ได้เป็นไฟแบบ full LED เต็มระบบมาเลยค่ะพี่ๆค่ะ ไฟ daytime running light นะคะ อยู่ข้างใต้โคมไฟแบบนี้ ด้านหน้าตกแต่งเป็นโครเมียมนะคะ สีดำพร้อมกับโลโก้ตัว H ที่อยู่ตรงกลางนะคะ ตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆขากันชนด้านหน้าเนี่ยเขาจะให้ความเป็นสีดำแล้วก็ตกแต่งโครเมียมมาให้ด้วยนะคะสวยงามน่าใช้นะ เป็นตระกูล SUV ที่นั่งสบายจริงๆค่ะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ได้เป็นสี two-tone ลายดอกไม้นะคะดิสเบรก4ล้อ สัปดาห์ยางปี 19 2023 นะคะ แล้วก็ซีรีส์ยางของเขาจะอยู่ที่ 235/60 R18 นะคะ ช่วงล่างมีฝุ่นบ้าง มีคราบดินบ้าง แต่ไม่มีสนิมค่ะ รับประกันตัวรถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน ด้านข้างติดตั้งในเรื่องของตัวกันกระแทกมาให้แล้วนะคะ แล้วก็กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้า สีเดียวกันกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวที่ติดมาให้ มือเปิดคันนี้ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นกันค่ะ เป็น keyless กระจกพัดเดิมโรงงานนะคะ จาก Honda ทุกบานนะคะพี่ๆขา เดี๋ยวไล่ให้ดูด้านในก่อนเลยนะ สภาพรถแรกเข้านะคะ แผงประตูสีดำนะคะ ตกแต่งลวดลายไม้เพิ่มความหรูหราให้ตัวรถเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ตรงนี้มี Memory Seat ให้ด้วยนะคะ ตกแต่งด้วยสีเงิน แล้วก็ตัวกระจกนะคะ ปรับออโต้ ปรับไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนะพี่ๆขาในสองตัวหูช้าง ที่ใส่แก้วน้ำมีมาให้นะคะ แผงประตูใหม่จริงๆค่ะ ไม่มีริ้วรอยเลย อันนี้คือสภาพแรกเข้าไม่มีริ้วรอยเลยพี่ๆ หัวน็อตฝาประตูฝั่งขวาไม่มีรอยหมุนรอยขยับนะคะ ให้ดูชัดๆแบบนี้นะ สวยสีเดิมเนียนบางมากๆค่ะ โอ้โห คันนี้ น่าใช้จริงๆ เสาบีไม่มีรอยหมุนรอยขยับเช่นกันนะคะ ไล่ให้ดูทีละตำแหน่งกันเลย ในส่วนของตัวเบาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางค่ะ สภาพเบาะยังสวยใหม่นะคะ มี ต้องทำตรงนี้นิดหน่อยเนาะ ปีกเบาะเวลามันใช้งานนะคะ มันต้องมีล้มมีชำรุดบ้าง เดี๋ยวหนูเล็กจัดการนะคะ ปรับให้ใหม่พร้อมใช้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของปุ่ม Push Start จะอยู่ด้านขวามือนะคะ ตัวช่องแอร์ก็จะตกแต่งลวดลายไม้นะคะ เพิ่มให้ตัวรถมีกิมมิกน่าเล่นมากขึ้น คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 140,000นะคะ ไมล์140,000ปี 21 เป็นตัวขับ 4 ใช้งานวิ่งไกลๆได้เลยสบายๆค่ะนะวิ่งไกลขึ้นเขานะคะไปเหนือออกใต้ได้หมดเลยนะแต่ตัวพวงมาลัยยังใหม่อยู่เลย พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกค่ะ ต้องบอกว่า Honda เขาค่อนข้างที่จะใช้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะดีนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์การใช้งาน ตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาเป็น multifunction นะคะ แล้วก็มี cruise control มี paddle shift ให้มาแล้วเรียบร้อยเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวหนูเล็ก เข้ามาด้านในนิดนึง ในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็ได้หน้าจอขนาด 7 นิ้วพร้อมกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็จอเขาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ดู Navigator ได้ด้วย ส่วน Air ก็ได้เป็น Auto นะคะตรงนี้ เบรกโฮเบรกไฟฟ้านะคะมีให้นะคะ แล้วก็ระบบ Eco Mode หรือระบบประหยัดน้ำมันก็มีให้ ตัวเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ นะคะ แล้วก็ตัว Wireless Charger นะคะ มาพร้อมเรียบร้อย อันนี้จะมีคราบเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ช่างเขาดูแลปรับสภาพให้พร้อมใช้แน่นอน มีที่ชาร์จแบตที่มีสายอีกนะคะ แล้วก็ USB ที่ใส่แก้วน้ำ2ตำแหน่ง ที่ใส่ของอุปกรณ์คือเยอะมากๆค่ะ Wireless Charger เอ้ยขออภัยค่ะ ตัว Power Outlet นะคะ มีให้ที่พักแขนขนาดใหญ่เลย ตรงนี้ก็มีกล่องใส่ของอุปกรณ์ให้อีก เบาะนั่งด้านข้างนะคะ ก็ยังไม่มีชำรุดเลยค่ะ ไม่เปื่อย ไม่ยุ่ยนะคะ ไม่มีแตกเลย คอนโซลเขาจะเป็นสีดำตกแต่งลวดลายไม้ค่ะนะคะ แล้วก็แผงประตูฝั่งนี้นะคะ ก็ให้มาแบบสวยๆกริบๆนะคะ เก็บงานน้อยมากเลยในส่วนของตัวกระจกตัดแสงออโต้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ตรงนี้อย่างนี้ก็ต้องแน่นอนค่ะ หลังคาสลูปนะคะ จัดมาให้คันนี้เป็นตัวท็อปมีหลังคาสลูปมาให้ด้วย ครอบครัวไหนที่ชอบแบบว่าท่องเที่ยวนะคะ ต่างจังหวัดนะ หรือว่าชอบไปขับรถเล่นนะคะ ก็นี่มีหลังคาสลูปจัดมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ รถวัยรุ่นนะคะ รถครอบครัวที่ทันสมัยนะคะคันนี้ ด้านหลังค่ะนี่ แถวผู้โดยสารตอนกลางนะคะมีหัวหมอนมาให้3ตำแหน่งมีที่พักแขนที่ใส่แก้วน้ำนะคะแล้วก็ตัวเบาะสภาพอิ่มฟูสวยใหม่นะคะตึงๆด้านหลังมี แยกมาให้2ตำแหน่งแล้วที่ชาร์จแบตแยกมาให้นะคะแล้วก็ไม่พอนะคะด้านหลังนะคะด้านบนหลังคาฝั่งผู้โดยสารตอนที่3ก็มีแอร์เป่าหัวมาให้อีก4ช่องนะคะปรับพัดลมแอร์ได้เลยความเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันแน่นอนนะคันนี้สวยจึ้งแล้วนั่งก็ดีด้วยนะคะขับค่อนข้างที่จะ smooth มากๆเลย ด้านหลังเนี่ยเสารับสัญญาณนะคะได้เป็นแบบ shark fin พร้อมกับตัวสปอยเลอร์ที่เป็นไฟเบรกดวงที่3มีมาให้แล้วกระจกติดตั้งไล่ฝ้ามานะคะแล้วก็ยังคงเป็นกระจกพัดเดิมจากโรงงานอยู่นะคะไฟท้ายเขาเอกลักษณ์เลยค่ะไฟ LED นะลากยาวตั้งแต่หลังคาลงมาถึงกลางลำนะคะแล้วก็ตัวฝากระโปรงท้ายเนี่ยตกแต่งโครเมียมนะคะตรงกลางมาให้ AW นะคะ AWD คันนี้คือขับ 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อเลยพี่ๆขานะแล้วก็กล้องถอยติดตั้งมาให้จากโรงงานไฟเบรกทับทิมมีมาให้กันชนด้านล่างมีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยคันนี้ประตูท้ายไฟฟ้านะคะเดี๋ยวเล็กเปิดให้ชมนะ ประตูท้ายไฟฟ้าจัดมาให้นะคะแล้วก็ด้านหลังตัวเบาะเนี่ยสามารถพับไปได้ราบเรียบมันก็เพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้มากขึ้นค่ะไฟส่องสว่างมีนะคะหรือถ้าพี่ๆแบบว่ามีสมาชิกที่บ้านนะอยู่ที่ประมาณ6ท่านนะคะ7ท่านนะก็สามารถนำเบาะขึ้นมาแบบนี้ใช้งานได้ง่ายๆนะแล้วมิติตัวรถค่อนข้างที่จะกว้างมากค่ะเวลานั่งไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะคะเดินทางเนี่ยสบายแน่นอนนะคะไปไกลๆได้ไม่ต้องจอดรถไม่ต้องพักรถก็ได้ค่ะเครื่อง 2004 นะคะแรงม้าดีมากๆค่ะคันนี้เดี๋ยวน้องเล็กพาไปชมต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องกันค่ะ มากันต่อในส่วนของห้องเครื่องบ้างค่ะสำหรับตัวเครื่องนะคะก็เป็นเครื่อง Honda Earth Dream นะคะ iVTEC นั่นเองค่ะเป็นเทคโนโลยีนะคะแห่งโลกอนาคตเลยทีเดียวนะรักโลกร้อนด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นเครื่อง 2,400 cc ค่ะเบนซินล้วนตัวท็อปสุดนะคะพี่ๆตัวเครื่องใหม่นะคะตัวเครื่องไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนค่ะไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดแรงม้าวิ่งได้สูงสุดที่173แรงม้าเลยทีเดียวนะคะสภาพตัวเครื่องหรือว่าจะเป็นเบ้าโช้คค่ะฝั่งซ้ายไม่มีสนิมนะคะเดิมๆจากโรงงานไม่มีร่องรอยการชนหนักมานะคะตัวโคมไฟไม่มีรอยแตกหักคันหน้า QC เห็นเขียวๆอย่างนี้ชัดเจนเลยพี่ๆขนาดมีฝุ่นมีคราบนะคะนี่ค่ะ โคมไฟด้านขวานะคะไม่มีรอยแตกหักเช่นกันเบ้าโช้คฝั่งขวานะคะไม่มีสนิมเลยแม้แต่นิดเดียวหรือจะเป็นหัวน็อตนะคะฝาประตูนะคะมีคราบมีฝุ่นแต่ไม่มีร่องรอยการถูกถอดแกะค่ะฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะคะเรียบๆเนียนๆตัวฝาไม่มีรอยบุบลักยิ้มนะคะฝาแท้เดิมมาเลยหัวน็อตฝั่งซ้ายนะคะสวยๆเนียนๆมาแบบนี้ค่ะมาพร้อมกับตัวแผ่นกันความร้อนที่ยังใหม่ใช้งานได้อีกยาวเลยนะสำหรับคันนี้นะคะใครที่ถูกใจอยากได้เป็นเจ้าของรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะที่ให้ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ที่ดีนะคะแรงม้าที่กำลังดีด้วยนะคันนี้ 859,000 บาท ผ่อน rate อยู่ที่ 30,000 รายได้ขออภัยค่ะผ่อน rate อยู่ที่ 15,000 นะ รายได้ 30,000 ซื้อคนเดียวจบเลย ใครสนใจคันนี้นะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น rate ดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะคะ รีบมาจัดรีบมาจองกันได้เลยค่ะ บอกเลยว่ารถสวยๆ ตัวท็อปแบบนี้ CRV ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนะคะ แล้วยิ่งเป็นสีขาวด้วย สีหายาก ป้ายแดง1.7 ล้านกลางๆ เหลือแค่ 859,000 นะคะ ลดไป 50%เลยทีเดียวเกินด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อค่ะ 08 093 389 2888 เบอร์นี้เซลล์หนูเล็กดูแลนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆอยากจะดูรถรุ่นไหนอีกเพิ่มเติมสามารถแจ้งหนูเล็กเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ